إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار พี่น้องผู้มีความศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลายครับ ขอให้เราได้เป็นผู้ที่มีความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มากที่สุดนะครับ ในจุมอะห์ที่ ผ่านมาเราได้ พูดถึงเรื่องของ การฮิดายะห์ หรือทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราทั้งหลายมีความปรารถนาที่จะได้รับ เพราะฮิดายะห์นั้นคือ ซุลูกุตตอรีก อัลลซียุวัสซิลุลอินซานุอิลากอยะติฮิ เพราะคำว่าทางนำเนี่ยหมายถึง วิถีทางหรือแนวทาง หรือเส้นทางที่จะทำให้มนุษย์นั้น ได้ นำมนุษย์ไปสู่เป้าหมายของเขาที่แท้จริง ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อะไรคือความสำเร็จของชีวิต นะครับอะไรคือเป้าหมาย ที่แท้จริงของชีวิต ของมนุษย์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดให้พวกเราเกิดมา หลายคน ไม่ทราบ นะครับหลายคนไม่รับรู้หลายคนไม่ทราบ หลายคนทราบ ถึงเป้าหมายของชีวิตมุสลิมว่าจะไปจบตรงไหน แต่ในขณะเดียวกัน ก็ไม่ใส่ใจ ที่จะทำให้ชีวิตนั้นไปสู่เป้าหมายที่แท้จริง ในที่สุด ชีวิตของเขานั้นก็เลยผิดเพี้ยนจากเป้าหมายที่แท้จริง นี่คือสิ่งที่ มีความสำคัญที่สุดที่พวกเราทั้งหลายจะได้ นำมาพิจารณานะครับ พี่น้องครับ ความโปรดปราน ในดุนยาเนี่ยอัลลอฮ์ให้กับเรามากมาย แต่สิ่งที่เป็นความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่ให้กับเรา มากกว่าดุนยานั้นก็คืออายะห์กุรอานที่อัลลอฮ์ได้ตรัส กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าวะลิลอาคิเราะตุ ค็อยรุลละกะมินัลอูลา อัลลอฮ์ตรัสว่าและโลกอาคิเราะห์นั้นเป็น สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเจ้ามากกว่าโลกดุนยา ครั้งหนึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เอามือไปจับ ไหล่ของท่านอิบนุอุมัร แล้วท่านรอซูลก็ได้กล่าวกับท่านอิบนุอุมัรว่า กุนฟิดดุนยากะอันนะกะกอรีบ เอาอาบิรุสซะบีล ท่านรอซูลได้กล่าวว่าอิบนุอุมัรเอ๋ย เจ้าจงอยู่ในดุนยานี้ เสมือน เป็นคนแปลกหน้าหรือแขกที่มาเยือน เอาอาบิรุสซะบีลหรืออยู่ในดุนยานี้เสมือนคนเดินทาง นั่นหมายความว่าแขกที่มาเยือนหรือคนที่เดินทางเนี่ย ก็จะพำนักในช่วงระยะเวลาเล็กน้อย หมดธุระแล้วเขาก็ไป ฉะนั้นเราอยู่ในดุนยาก็อยู่ในสภาพแบบนั้นก็คือว่าเราจะ ไม่คิดว่าดุนยานี้คือโลกถาวรของเราเราอยู่ในชั่วขณะหนึ่ง นะครับ แล้วเราก็ต้องจากโลกดุนยานี้ไป ท่านอิบนุอุมัร ก็จึงได้กล่าวขึ้นว่า อิซาอัมไซตะฟะลาตันตะซิรอัศศบาฮ์ วะอิซาอัศบะตะฟะลาตันตะซิรอัลมาซา คุซมินซิฮะติกะลิมะรฎกวะมินฮยาติกะลิเมาติกะ ท่านอิบนุอุมัรจึงได้กล่าวว่า เมื่อถึงในช่วงเวลาเย็น ท่านจะทำอะไรก็ทำอย่ารอจนกว่าจะเช้า เมื่อถึงเวลาเช้าท่านจะทำอะไรก็ทำอย่ารอจนถึงเวลาเย็น นะครับบ้านเราก็เรียกว่าอย่าผัดวันประกันพรุ่ง นะครับ ตอนนี้เรามีความสะดวกง่ายดาย ในเรื่องของการทำอิบาดัต เราทำซะอย่าไปรอว่าเดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวออกจากงานก่อนก็ได้เดี๋ยวเลิกแล้วก็ได้เดี๋ยวงานเสร็จแล้วก็ได้ เราจะรู้ไหมว่าเราจะได้ละหมาดเวลานั้นอัลลอฮ์อาจจะเรียกเราไปก็ได้ในเวลาหนึ่งเวลาใดฉะนั้นท่านอิบนุอุมัรจะบอกว่าอย่ารอ ในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ถ้าเราทำได้ให้เรารีบทำซะ วะคุซมินซิฮะติกะลิมารอด จง ทำในขณะที่ท่านมีสุขภาพแข็งแรงก่อนที่ท่านจะเจ็บป่วยหรือเป็นโรคแล้วก็ทำให้อิบาดัตนั้น มันไม่เกิดความสมบูรณ์ นะครับ วะมินฮยาติกะลิเมาติก ในขณะชีวิตอยู่ท่านรีบทำซะก่อนความตายจะมาถึง พี่น้องครับนี่คือ สัจธรรมของชีวิตที่เป็นความจริง ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ บอกกับเราถึงเป้าหมายชีวิตของเรา ว่าเป้าหมายของเรานั้นก็คือการกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่ดุนยานี้ หลายคนนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย หลายคนมุ่งมั่น นะครับ ทำงานเพื่อจะให้ได้เงินมาเยอะๆนะครับลำบาก นะครับ พยายามสุดขีด ในการดำรงชีวิตดุนยานี้ นะครับสุดริมทิ่มประตูเลยถ้าตรงไหนมันได้เงินตรงไหน ทำให้เรารวยขึ้นมาได้ เพราะอะไร เพราะเราต้องการให้ได้มาซึ่งทรัพย์สิน ของดุนยานี้จนในที่สุดสิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อมันมากเกินไปเนี่ยมันทำให้เรา หลงลืมเป้าหมายของเราว่า เราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ นะครับและสุดท้ายชีวิตเราจะไปไหน เราจะอยู่ถึงอายุเท่าไหร่ ทรัพย์สินเงินทองที่เราทุ่มเทกันเลือดตาแทบกระเด็นเนี่ย แล้วสรุปแล้ว มันจะไปกับเราได้ทั้งหมดหรือเปล่า นะครับอันนี้เรา ไม่ได้คิดถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้คิดถึงว่าจะทำยังไงให้มันได้ตังค์ให้มันได้ตังค์ให้มันได้เงินให้มันได้ตังค์ให้มันได้เงิน เขาไม่ได้ห้ามคิดหรอกแต่ถ้าเราคิดจนเกินไปเนี่ยมันก็ไป ทำให้ วิถีชีวิตจริงๆของเราเนี่ยถูกหลงลืมไปนั่นคือวิถีชีวิตแห่งความเป็นมุสลิม โดยเหตุนี้ในอัลกุรอานอัลลอฮ์จึงได้กล่าวว่า อัลฮากุมุตตะกาซุร ฮัตตาซุร ตุมุลมะกอบิร อัลลอฮ์ตรัสว่ามีการแข่งขัน รีบเร่งการสาะแสวงหาทรัพย์สิน นะครับ จนกระทั่งลืม ในที่สุด ไปเยี่ยมเยียนถึงหลุมฝังศพหมายความว่าลืมจนกระทั่งเราตายไปแล้วไปถึงฝังศพถึงหลุมศพแล้ว ตอนนั้น เมื่อนึกขึ้นมาได้ก็สายเกินไปแล้วเพราะว่าชีวิตเรา ไปอยู่ที่กุโบร์แล้ว นะครับ แล้วเราดูซิว่า เอาอะไรกันไปได้สักคนไหม สิ่งที่เราได้สะสมกันไว้มากมาย นี่คือสัจธรรมชีวิตที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ บอกกับเราทั้งหลายให้พิจารณาเป้าหมายชีวิตให้มันถ่องแท้ ก็รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ายัตตะบิอุลมัยยิตะ ซะลาซะตุน สิ่งที่จะติดตามคนตายไปนั้น มีสามอย่างด้วยกันเวลาเราตายแล้วเนี่ยมันจะอยู่กับเราอยู่มันจะ ตัวเราเนี่ยมันจะมีอยู่สามอย่าง ท่านรอซูลบอก จะไปกับเราที่กุโบร์ด้วย ฟะยัรญิอุอิสนานุวะยับกอวะฮิด แต่สองอย่างมันไม่ไปกับเรา นะครับ เหลืออย่างเดียวที่มันจะไปกับเราได้ ยะตบิอุฮูอะฮลุฮูวะมาลุฮูวะอามาลุฮู สิ่งที่จะตามผู้ตายไปสามอย่างนั้นได้แก่ สิ่งที่จะอยู่กับผู้ตายนะครอบครัวเป็นห่วงครอบครัวเป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลานเป็นห่วงภรรยาเป็นห่วง ครอบครัว วะมาลุฮูทรัพย์สิน สมบัติอันมากมายที่ขวนขวายไว้ วะอามัลและอามัลการงาน ความดีทั้งหลายที่เราได้ปฏิบัติ ฟะยัรญะอะฮลุฮูวะมาลุฮู เมื่อตายไปแล้ว ครอบครัวทั้งหมดทรัพย์สินทั้งหมดไม่ไปกับเราอยู่ นะครับอยู่สร้างความวุ่นวายต่อไป วะยับกออามาลูฮูแต่สิ่งที่คงเหลือกับผู้ตายที่จะติดตัวผู้ตายไปเนี่ยอามัล การงานต่างๆที่ อัลลอฮ์ได้ใช้เราเนี่ยเราทำไว้มากน้อยขนาดไหนอันนั้นแหละมันจะติดเราไป ฉะนั้นถ้าเราไม่มีอามัลไม่มีอะไรเลยก็ไม่มีอะไรติดไปสักอย่าง ดังนั้นอิสลามพี่น้องครับ ที่พูดมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอิสลามสอนให้เราละทิ้งดุนยา ไม่ได้บอกว่าให้เราไม่สนใจเรื่องดุนยา ไม่ใช่ แต่นี่เป็นเตือนสติให้รู้ว่าเราอย่าไปหลงมันจนกระทั่งเรา ใช้ชีวิตผิดเป้าหมายของมุสลิมที่แท้จริง ในกุรอานอัลลอฮ์บอกว่าวับตะกีฟีมาอาตากัลลอฮุดดารุลอาคิเราะห์ วะลาตันซานะซีบุกะมินัดดุนยา เจ้าจง เสาะแสวงหา หรือเจ้าจงพึงพอใจ ในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับ ท่าน สำหรับโลกอาคิเราะห์ นั้นหมายความว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้รับจากอัลลอฮ์ในดุนยานี้เนี่ยนำเอามาเป็นประโยชน์สำหรับวันอาคิเราะห์ วะลาตันซานะซีบุกะมินัดดุนยา แล้วท่านก็อย่าลืม ส่วนของท่านที่จะต้องมีในดุนยาด้วย นั่นหมายความว่าอิสลามไม่ได้สอน ให้ มุสลิมนั้นละทิ้ง การพัฒนาการเจริญเติบโตหรือวิถีชีวิตในดุนยา แต่อิสลามสอนว่าอย่าให้ดุนยานั้นทำให้เรานั้นต้องใช้ชีวิต ผิดไปจากเป้าหมายที่แท้จริงของอิสลาม พี่น้องครับพอเวลาเรา จบชีวิตลงไปที่กุโบร์แล้วเนี่ย ก็จะเกิดคำถามขึ้นทันทีหลังจากที่ ฝังมยัดเสร็จเรียบร้อยดินกบแล้วผู้คนเดินกลับ ถอยหลังกลับแล้ว มลาอิกะฮ์สองท่านจะมาสอบถามเป็นคำถามชุดแรก สามคำถามด้วยกันที่ มุงกัรกะนากีจะถามก็คือว่า มัรร็อบบุกะใครคือพระเจ้า วะมาดีนุกะอะไรคือศาสนาที่ท่านนับถืออยู่ วะมาฮาซารรจุลอัลลซีบะอะซะฟีกุม และผู้ชายคนนี้คือท่านรอซูลเนี่ยคือใคร ที่ถูกแต่งตั้งมา ท่านพี่น้องครับคำตอบอันนี้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นคำตอบที่เราจำได้แล้วจะไปตอบ มันไม่ใช่คำตอบที่เราท่องจำไปก่อนตายแล้วจะไปตอบ แต่คำตอบเนี่ยมันประมวลจากอามันของเราในดุนยาว่าเราใช้ชีวิตบนแนวทางของอิสลามที่แท้จริงหรือไม่ที่ถูกต้องหรือไม่ แล้วถึงวันนั้นคำตอบมันจะมาเอง แต่ถ้าเราไม่ได้เคยดำรงชีวิตในอิสลาม ไม่ได้สนใจเรื่องของอิสลามอะไรเลย ไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้มีอามันอะไรในส่วนตัวของเราถึงแม้ว่าจะท่องจำไปขนาดไหนก็ตาม ก็ไม่สามารถจะตอบได้ ฉะนั้นถ้าตอบไม่ได้ด่านแรก3คำถามก็ไม่ผ่าน แล้วจะต้องโดนอะไรบ้าง ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนันกอบรอ ในกุโบร์นั้น อาวลุมันซิล มินันมานาซิลอาคิเราะห์ถือว่าเป็นด่านแรกจากบรรดาด่านทั้งหลายที่จะมีในอาคิเราะห์ ฟะอินนะจาฮะมินฮุบะอดะฮูอัยซัรมินฮุ ถ้าในกุโบร์ท่านประสบความสำเร็จ จากคำถามที่ถูกถามตอบคำถามนี้ได้ บนวิถีชีวิตอิสลามในดุนยาของท่าน บะอดะฮูอัยซัรมินฮุ หลังจากกุโบร์ไปแล้วก็จะเป็นเรื่องง่ายดาย นะครับวะอิลลัมยันญะฮมินฮุฟะมาบะอดะฮูอะชัดมินฮุแต่ถ้าในกุโบร์เนี่ย คำถามชุดแรกท่านไม่ประสบความสำเร็จท่านไม่สามารถที่จะ ตอบคำถาม ที่ถูกถามได้เพราะท่านไม่เคยดำรงชีวิตบนอิสลามที่แท้จริง นะครับบะอดะฮูอะชัดบินฮูหลังจากกุโบร์แล้วเนี่ยมันก็จะมี วัลอาคิเราะห์ กุโบร์นี่เป็นอาลัมบารซักเป็นหนึ่งมิติของชีวิตที่มีอยู่ในกุโบร์ หลังจากกุโบร์ก็จะต้องมีอะไรที่มันรุนแรงยิ่งกว่านั้นอีก ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ศาสนาจึงมีสุนัตส่งเสริม นะครับ ให้ผู้ไปฝังกุโบร์เนี่ย ขอดุอาตัสบีต กับมัยยิตที่ล่วงลับไปแล้ว อัลลอฮุมมะซับบิตฮุ บิลกอลิสซาบิติฟิลฮายาติดดุนยา โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรง ทำให้คำพูดของเขาเกิดความมั่นคง ในเรื่องราวชีวิตในดุนยาของเขา ก็มีสุนัตให้เราทำการขอดุอาตัสบีต ฉะนั้นในขณะฝังกุโบร์เนี่ย ก็ต้องสงบเงียบเพื่อรอขอดุอาตัสบีฮ์เมื่อฝังเสร็จแล้วไม่ใช่พูดตลกขบขันเฮฮา อันนี้เป็นวัฒนธรรมมารยาท คนบ้านเรา คือไม่ได้เห็นความสำคัญอะไรตรงนี้ไง ฝังแล้วก็เดี๋ยวจะกลับ บางคนก็ท่องไม่เป็นอีกดุอาบทนี้ไม่รู้ท่องกันยังไงแล้วก็ท่องกันทำไม มานั่งสงสัยอีกมาลาอิกะฮ์จะมาได้ยังไง อยู่ตรงไหนอยากเห็นไปไหนตอนไหนเรื่อยเฉยไปหมด แสดงให้เห็นถึงความไม่ศรัทธาต่อหลักอีมาน นะครับที่อัลลอฮ์ได้บอกว่าต้องศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ นี่คือสิ่งสำคัญที่ มันเกิดขึ้นนะครับใน หมู่สังคม พี่น้องของเราที่ เข้าใจศาสนาหลวมๆก็เลยไม่สามารถจะนำมาสู่ภาคการปฏิบัติได้ ในอัลกุรอานที่ในละหมาดเนี่ยเวลาเราอัตตะฮิยาตเนี่ย มันก็จะมีอยู่บทหนึ่งที่อัลลอฮ์ ที่รอซูลให้เราอ่านหลังตะฮิยาตเนี่ยอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะ มินอาซาบิญะฮันนะมะวะมินอาซาบิลกับรีโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงคุ้มครองให้เราได้พ้นจากการอาซาบในญะฮันนัมและการอาซาบในกุโบร์ ฉะนั้นเรื่องอาซาบในกุโบร์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ เหนือยานความรู้สึกของเรา ก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นแต่เป็นเรื่องอีหม่าน ฉะนั้นเมื่ออีหม่านแล้วไม่ต้องถามวิธีการว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะอัลลอฮ์ไม่ได้บอกให้เรารู้นะครับแต่ให้เราศรัทธาว่า ถ้าดุนยานี้ เราอยู่แบบไม่ใช่อิสลามเลยสามคำถามแรกนี้ไม่ผ่านแน่นอน แล้วเราจะต้องโดนอาซาบในกุโบร์จนกระทั่งถึงอาคิเราะห์ นะครับนี่ก็ฝากพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายไว้ให้ เราได้ตระหนักถึง นะครับมุมมองของชีวิตที่แท้จริงเป้าหมายของเรานี่คืออะไรเราจะได้เดินชีวิตไปบนเป้าหมายที่ถูกต้องนะครับแล้วเราก็จะได้พบฮิดายัตแห่งความสำเร็จนั่นคือความโปรดปรานของอัลลอฮ์นะครับในการตอบแทนของพระองค์ อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัม ฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อินนัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดอัดดาอีอิลัลฮัก วะอิลาซิรอติมุสตะกีม อามาบะอ์ พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ครับ นั่นคือ เรื่องราวสัจธรรมแห่งความเป็นจริงที่อยู่ใน หลักการของศาสนาที่เราจะต้องยึดมั่นแล้วก็นำมาปฏิบัติ ให้ได้ดีที่สุดบนชีวิตของเรา คำถามต่อมาที่ เราทั้งหลายจะต้องไปเจอ เป็นคำถามหลังจากกุโบร์พอหลังจากกุโบร์แล้วเนี่ย ก็เป็นวันกิยามะห์ ทุกชีวิตจะต้องไปอยู่ในเมากิฟคือในสถานที่ที่อัลลอฮ์จะสอบสวน ว่าใครจะได้ไป ส่วนที่เป็นสวรรค์หรือส่วนที่เป็นนรก นะครับ คำถามแรกที่อัลลอฮ์จะถาม ที่ท่านรอซูลได้บอกว่า อินนะ อัวละมายุฮาซบุบิฮิลอับดุยอมัลกิยามะห์ สิ่งแรกที่บ่าวจะถูกสอบสวน ในวันกิยามะห์มินอามาลิฮิศอลาตะฮู ก็คืออามันเรื่องละหมาดของเขา ฉะนั้นเรื่องละหมาดจะเป็นคำถามข้อที่หนึ่ง ซึ่งเป็นคำถามข้อสำคัญที่สุด อัลลอฮ์จะถาม ว่าละหมาดหรือเปล่าไอ้ละหมาดในที่นี้ไม่ใช่ หยุดหยุดละหมาดละหมาดหยุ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 ดละหมาดนึกสนุกก็ละหมาดนึกขี้เกียจก็ไม่ใช่นะละหมาดในนี้คือ ดำรงซึ่งการละหมาด ครบ5เวลา อัลลอฮ์จะถามข้อนี้ก่อน ฟะอินซอลุฮัตฟะกัดอัฟละหะ ถ้าการละหมาดของเขาครบถ้วนสมบูรณ์อินชาอัลลอฮ์ เขาประสบความสำเร็จ ฟะอินฟาซาดัตฟะกัดคอบะวะคอซิรอ ถ้าการละหมาดของเขา ไม่สมบูรณ์ขาดตกบกพร่อง ในเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็ตาม ของการละหมาด ฟะกัดคอบะคอซิรอเขาก็จะได้รับ ความขาดทุนหรือความพินาศ สิ่งที่ละหมาดไปเนี่ยไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับเขา แต่อัลลอฮ์ก็บอกว่า อุนซุรู ฮัลลิอับดีมินตุตะวะฉะนั้นไปดูสิไอ้คนที่มาละหมาดลวกๆลวกๆไม่เรียบร้อยเนี่ยเขามีสุนัตบ้างไหมในละหมาดของเขา ฟะยุกัมมิลบิฮามาอังกอซอมินฟารีดอเอาสุนัตที่เขาละหมาดเนี่ยมาเติมฟัรดูที่บกพร่องให้มันสมบูรณ์ นะครับซุมมะยะกูนูซาอิรออามัลอะลาซาลิกต่อจากนั้นก็ จะดูงานของเขาต่อไป ละหมาดฟัรดู อาจจะมีข้อบกพร่องอัลลอฮ์บอกว่า ก็มีสุนัตที่จะมาเสริม แต่นี้เราไม่ชอบละหมาดสุนัตนะ พี่น้อง ไม่ชอบละหมาดสุนัต เดี๋ยวเนี่ยวันศุกร์ละหมาดเสร็จเนี่ย เหลือไม่เกิน15คนที่ละหมาดสุนัตนอกนั้นไม่รู้จะรีบไปไหนกัน เห็นไหมแต่หะดีษบอกว่าไอ้สุนัตเนี่ยมันจะมาเสริมฟัรดูนะ ไม่รู้กูไม่รู้กูจะรีบกลับเสริมก็เสริมไป เราก็จะเห็นความสำคัญของละหมาดไปด้อยค่ามันมาก นี่ชีวิตเราเป็นแบบนี้ดังนั้นเราจะเห็นว่าเมื่อไปถึงวันกิยามะฮ์แล้ว คำถามเหล่านี้เนี่ย จะต้องเกิดกับทุกคน เอาเมื่อละหมาดผ่านไปแล้วจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ ท่านนบีบอกว่า ลาตะซูลุกอดมาอับดุลยอมัลกิยามะฮ์ฮัตตายุสอะละอันอัรบะอิน ท่านรอซูลบอกว่า สองเท้าของบ่าวยังขยับไม่ได้ จนกว่าจะถูกถามถึง4คำถาม เอ้ามีคำถามอีกคำถามมันเยอะเหลือเกิน นะครับ อันอุมริฮีฟีมาอัฟนาฮูถามอายุไข ที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยเราใช้ชีวิตแบบไหน ถามอีกนะครับ วะฟียะซะดิฮีฟีมาอับลาฮู ร่างกายของท่านที่อัลลอฮ์ให้สุขภาพแข็งแรงเนี่ยเอาไปใช้แบบไหนทรัพย์สินใช้แบบไหน นะครับเอามาจากไหนความรู้ที่มีอยู่ เอามาใช้ประโยชน์ หรือไม่อย่างไรซึ่งเป็นคำถามนอกเหนือจากละหมาดฉะนั้นเราอย่าไปนึกว่าละหมาดอย่างเดียวนะครับ พอแล้วไม่ใช่อิสลามเนี่ยมันมีถึงระบอบของชีวิตทั้งหมดต้องเอามาด้วย ฉะนั้นเป็นมุสลิมเนี่ยไม่ใช่ว่าอุ๊ยฉันละหมาดแล้วฉันก็เอาแค่นั้น มีอีกหลายๆอย่างที่จะเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้เราได้รอดพ้นในวันกิยามะห์ โดยเหตุนี้เอง จึงได้นำเอามาตักเตือนพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายว่า เป้าหมายของเราคืออะไร เราจะไปที่ไหน อย่าให้เรื่องของดุนยาเรื่องของลูกหลานเรื่องของทรัพย์สินเนี่ย มาทำให้เราต้อง หลงทางผิดไปจากแนวทางที่แท้จริงที่อัลลอฮ์ให้เราเดินทางในกุรอานบอกว่าบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายลาตุลฮิกุมอัมวาลุกุม วะลาอาลาดุกุมอันซิกริลลาห์ โอบรรดาผู้อีหม่านทั้งหลาย อย่าได้ให้ทรัพย์สินและลูกหลาน ทำให้เจ้าต้องหลงลืมอัลลอฮ์ หรือหลงลืมการระลึกถึงอัลลอฮ์ เลี้ยงลูกกันจนเพลินไม่ได้ละหมาดเลี้ยงหลานกันจนเพลินไม่ได้ละหมาด เฮฮากับหลานกันเพลินสนุกสนานกรอบอิสลามเท่าไหนก็ไม่รู้เอาวันนี้เท่าไหร่โอ้ที่7แล้ววันเกิดแล้ว ซื้อเค้กมา ไม่รู้ละกรอบอิสลามมันอยู่แค่ตรงไหน นะครับ วะอัมวาลุกุมและทรัพย์สินที่ท่านทั้งหลายมีอยู่อย่าให้มันหลงลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะมายยัฟอันซาลิกะดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ทำอย่างนี้เนี่ยเขาอยู่ในการขาดทุน พี่น้องครับเราต้องใช้ระมัดชีวิตระมัดระวังนะในดุนยาแห่งนี้เพียรพยายามไปถึงเป้าหมายให้ได้ หลายคนมีความมั่นใจแล้วก็สบายใจ ว่าอินชาอัลลอฮ์เรากำลังอยู่ในหนทางที่ถูกต้องไปสู่ความสำเร็จ อีกหลายๆคนอาจจะนึกในใจว่า กูไม่รอดสักคำถามหนึ่งที่พูดมานี่ ขออย่าเป็นอย่างนั้นขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า อย่าให้เราได้คิดอย่างนั้นตราบใดที่ วันกิยามะห์ยังไม่มาถึงโอกาสเรายังมีที่จะตบัดตัวกลับมาหาอัลลอฮ์และมาใช้บุญชีวิตแนวทางที่แท้จริง เพื่อไปสู่ความสำเร็จที่เป็นฮิดายะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮุกอฟูรุรเราะฮีมอัลลอฮุมมะอะอิซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลชิรกะวะมุชริกีนวะดัมมิรอาดาอัดดีนวะญัลฮะซันบะลัดอามินันมุตมะอินนันวะซาอิรัลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนาร์ฟะซกุรุลลอฮ์วะชกุรกุมวะซกุรูฮุอะลานิอามิฮิยะซิดกุมวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัซิฟูน